ผบ.ทบ.ลงพื้นที่น้ำท่วมแม่สายเช็คเขื่อนกั้นน้ำป้องน้ำท่วมบ้านเรือนขณะที่ชาวบ้านชูป้าย สู้ๆอย่ายอมเขมรเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบแปด พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาพื้นที่ เพื่อลดผลกระทบจากดินโคลนน้ำหลากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยทางกองทัพบกได้มอบหมาย กรมทหารช่างกองทัพบกร่วมกับทางฝ่ายปกครองนายอำเภอ และชาวแม่สายร่วมกันพัฒนาพื้นที่เพื่อป้องกันน้ำและดินโคลน ทั้งนี้ทางกองทัพบกได้ส่งทางช่างพร้อมยุทโธปกรณ์เต็มกำลังพร้อมทั้งได้เร่งมือในการทำเขื่อนกั้นน้ำ และดินโคลนบริเวณ ริมแม่น้ำสายทั้งกลางวันและกลางคืนในภารกิจอุดป้องกันน้ำสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเสริมช่องว่างยกระดับความสูงแนวให้รองรับเหนือระดับน้ำหลากเมื่อปี หกสิบเจ็ด และอุดโพรงน้ำเข้าโดยได้ดำเนินการไปแล้วกว่าร้อยช่องมีผลปฏิบัติงาน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พร้อมเตรียมจัดการต่อน้ำหลากที่จะล้นระดับข้ามแนวป้องกันชั่วคราวโดยการ ระบายและติดตั้งเครื่องสูบน้ำทำการสูบออก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกได้เดินตรวจการก่อสร้างเขื่อนกั้นน้ำได้มีประชาชนชาวอำเภอแม่สายเดินทางมาให้กำลังใจพร้อมกล่าวสนับสนุนในความร่วมมือของประชาชนชาวแม่สายที่พร้อมเป็นจิตอาสาในทุกด้าน โดยมีป้ายเขียนขอบคุณที่ได้มาช่วยเหลือช่วงน้ำท่วม นอกจากนี้ยังมีป้ายให้กำลังใจผู้บัญชาการทหารบกในการแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาด้วย ทั้งนี้ผู้การทหารบกได้กล่าวขอบคุณพร้อมกับกล่าวกลับประชาชนชาวอำเภอแม่สายว่ากองทัพบกพร้อมที่จะทุ่มเทสรรพกำลัง และยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่อุดป้องกันจากหน้าแนวทุกเม็ดในการป้องกันเมืองแม่สายอย่างสุดกำลังตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน